สวัสดีครับ FC นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะ ก็ขอนะฮะเปิด การขายยามเช้านะฮะกับ FC ข้าวผัด2กล่อง ผัดกะเพรา2กล่อง หมูสับ ครับ FC นะฮะ ก็ วันนี้ก็มีสินค้ามาลง2คันรถ6ล้อนะฮะพี่น้องนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับ นะดูนะฮะโอ้เยอะแยะไปหมด ทางเข้าบ้านยังจะไม่มีแล้วครับตอนนี้ แล้ววันนี้ลงอีก2 6ล้อโอ้โหไม่พูดไม่รู้จะพูดยังไงฮะ ก็ใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คอมพิไกนะฮะพิมพ์คำว่าคอมพิไกด้วย นะร้านเขียวเจริญยนต์คอมพิไก ก็วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะฮะ FC นะฮะวันที่16นะกันยา2567นะฮะ ก็มาอัปเดตสินค้ากัน เนาะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็ มีทั้งสยามนะฮะเกียร์มือนะครับคาดคู่สยามตัวแรก นะครับราคาไม่ถึงหมื่นก็มี บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมนะฮะบิ๊กจิ๋ว นะครับ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมแล้วก็ยันมานะฮะไม่ว่าจะเป็น L M Y M นะฮะ มากี่คนเนี่ย
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวอ่ะ เข้าน้ำได้นะ
ครับอยู่ตรงไหนของเรา
ห้องน้ำก็เนี่ยเลาะข้างเนี่ยข้างรถไป
อ๋อครับผม
เนี่ยเลาะนี่ไปเลยอยู่หน้ารถ
ครับเวลาลงนี่จอดตรงนี้เหรอหรือว่าจอด
เนี่ยตัวนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดินหน้าไปนิดนึง
ครับ
แอบริมข้างเข้าหน่อย ก็นะใครว่างก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะพี่น้องนะครับ ก็นะฮะโครง ตั้ง ถึงหน้าถนนแล้วฮะตอนนี้นะครับจะไม่มีที่วางอยู่ละ น่าจะไม่มีด้วยซ้ำวันนี้ก็รู้สึก2 6ล้อก็ปักหมุดมาก็ง่ายๆครับโรงเรียนบ้านเมืองพิไกรนะฮะ เนี่ยตรง ต้นยางสูงเนี่ยสถานีตำรวจนะฮะเนี่ยนะสถานีนะ ต้นยางสูงนะเรียกสถานีตำรวจ คือมาง่ายๆฮะหรือจะพิมพ์คำว่าสภ.คอพิไกรก็ได้สถานีตำรวจคอพิไกรนะฮะ มาง่ายนะครับร้านเขียวเจริญยนต์ก็ปิดทุกวันอาทิตย์พี่น้องนะครับ พักผ่อนมั่งเนาะนะฮะ มาง่าย ก็เบอร์โทรก็ตามนี้นะฮะ นะครับใครแคปทันก็เอาลองแคปดู โทรเราโทรมาติดต่อก็ได้สอบถามก็ได้หรือจะเป็นอีแตนดำนะฮะราคา 80,000 บาทนะครับ อีแตนดำได้นะครับคันนี้เลย เครื่องอีซูซุนะฮะเป็นช่วงล่างก็เป็น6ล้อนะครับ 80,000 บาทพี่น้อง ขับกลับได้เลย เครื่องยนต์ดีนะฮะ ก็บอกดำดีนะครับนี่ คันนี้เลย นะครับ ช่วงล่างก็เป็น6ล้อ นี่นะฮะภาษี6ล้อนะฮะแล้วก็พูดง่ายๆก็คือว่า6ล้อนั่นแหละครับ ล้อเล็กนะฮะเบรกช่วงล่างนั่นเปี้ย พร้อมขับ นะฮะโครงรถเรามากมายเยอะแยะไปหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็โอ้โหเต็มเลยพี่น้องเนี่ย เต็มเลยฮะ นะครับเข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะ มีหลายเกรดหลายสภาพพี่น้อง <coughs> หรือจะเป็นผานนะฮะ <coughs> นะฮะผาน 3,700นะครับ โทรมาสอบถามก็ได้ เห็นนะฮะมาชมสินค้ากัน นะครับ โอ้โหดูแน่น แน่นมากครับ เครื่องก็น่าจะมีไม่ต่ำกว่า1,000เครื่องนะฮะ นะครับเจ้าพลังตัวนี้สวยมากครับ หายากครับสภาพแบบนี้ นะครับ หายากเจ้าพลังนะครับเอาไว้ดึงน้ำหมื่นนิดๆครับ นะฮะ ไว้ไปดึงน้ำ ลูกค้าที่จะเอา สยามพัดนะฮะนี่สยามนะครับ หรือสยามที่เราบิ้วใหม่อย่างเงี้ยฮะนี่อย่างเงี้ยตัวละ17,000ครับพี่น้อง นะครับเข้ามาเลือกชมดูได้ รู้สึกว่าน่าจะขายไปหลายตัวละที่สยามเราบิ้วใหม่นะครับราคา17,000นะฮะรับประกันเกียร์ให้1 เดือนครับ เกิดซื้อไปเกียร์ไม่เข้าหรือ เฟืองบิ่นอะไรเงี้ยสามารถมาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทางร้านเรายินดีฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะโอ้โหสวยๆเลยครับ RT 90 RT 140นะฮะโทรมาสอบถามกันได้ นะครับหรือจะเป็น YM นะฮะสวยๆ เครื่องเยอะมากครับจะถ่ายให้ดู เยอะมากเลย โอ้โห นะฮะ สองฝั่งนะครับ บอกละทางเข้าบ้านจะไม่มีแล้วฮะ คนส่งก็ส่งจังเลย แต่ไม่ดูเลยว่าจะมีที่จอดหรือไม่มีนะครับล้นโต๊ะบัญชีแล้วเนี่ยผมไม่รู้จะวางไว้ไหนแล้ววันนี้ ไม่รู้จะวางไว้ไหนเลยวันนี้ก็คือมันเยอะจัด สงสัยต้องทะลุหน้าบ้านแน่เลย ZT 110นะพี่น้องนะครับที่ใครตามหาอยู่เครื่องสวยเครื่องเกียรตินะฮะมาได้เลยหรือจะเป็นยันมา120นะครับนี่ อันนี้บิ้วใหม่นะฮะ ไม่ใช่สีเดิมตัวนี้บิ้วใหม่นะครับยันมาตัวนี้120ฮะ ไม่ถึง30,000นะครับ 29,000แล้วตัวนี้ ZT นะฮะสวยๆเลยครับนี่ รู้สึกน่าจะเป็นถังเหล็กเอ้ย อ๋อถังพลาสติก นะครับแต่สวยมาก นะครับ ZT 110อันนี้ ZT 120นะฮะสวยทั้งคู่นะฮะเครื่องดูท่อนะฮะ สวยมากอ๋ออันนี้ถังเหล็กนะครับ รู้สึกน็อต ไม่เคยขยับสักตัว สวยมากสวยมากนะครับ ก็ถ้าใดตามหาอยู่นะฮะ ZT 120 ZT 110เครื่องเกตนะฮะ มาเลือกชมได้นะครับเนี่ยนะฮะ ทางเดินของเรามีอยู่แค่นี้ครับเต็มไปหมด นะครับไม่มีที่จะเดินแล้ว รถก็จอดด้านนอกแล้วฮะตอนนี้ทั้งมอไซค์ทั้ง รถ ไฟไม่เห็นดับ ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องก็เข้ามาเลือกชมดูนะฮะ เครื่องก็ โอ้หลากหลาย นะครับโทรมาสอบถามมันก็ได้นะฮะพี่น้องนะครับ เครื่องมากแรงน้อยแรง เรื่องอะไรนะฮะบางคน TDK ฮะบางคนถามว่า ยาง คู่เท่าไหร่นะฮะคู่ละ3,300ครับ มีกระทะนะฮะกระทะยางในเบ็ดเสร็จกับไปถึงใส่ได้เลย นะครับเนี่ย นะฮะคู่ละ3,300พี่น้องยางหล่อดีมาก หรือจะเป็นบางโคนนะฮะนี่คู่ละ3,500นะฮะพี่น้องจะได้รู้เรื่องกัน ถ้ารวมขาเหล็กด้วยก็อยู่ที่ 5,000 บาท ถ้าแบบนี้บางคนธรรมดาอย่างนี้ก็พร้อมขาเหล็กก็อยู่ที่3,300ถ้าเอาบางคนอย่างเดียวก็อยู่ที่2,300ครับ ขาเหล็ก 1,000 บาทนะนี่แบบนี้ นะครับท่านใดสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ